สวัสดีครับ อ่า เที่ยงคืนวันนี้จะเป็นวันเกิดของ
พี่ป๊อป
ของ โอ้ วันที่เท่าไหร่ครับ
ที่สิบแปด
ยี่สิบแปด มิอะไรครับ
มิถุนา
มิถุนายน
มิถุนายน วันเกิดปีนี้ได้อะไรเนาะ
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ต
ว้า
เซิร์ฟสเก็ตก็มีแล้วไม่ใช่หรอ
ได้อะไรอีก
ไม่ได้อะไรเลยตกจากไปนี้
ฮะ จริงเหรอ
เออจริงไม่ได้อะไร
อ๋อที่ฉันให้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องซื้อเป็นของ
ขอน้องไม่ต้องซื้อ ซื้อนี้
คือ
ความ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อ
ปืนเนิบ
ใช่ปืนเนิร์ฟ
อืม
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ด้วย
อ
แล้วมอเตอืร์ไซค์ไฟฟ้าจบ
ม อืม
รถไฟฟ้า
แต่ตอนนี้ต้องทำการเอเอแล้วครับ
รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
จะต้องทำการ เอ เอ แล้วนะครับ
ปีน ปีนเต้นแบบหางเครื่องดิปีน
โอเคไหมครับ
น้องปีนเต้นแบบหางเครื่อง
โอเคไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวจะเต้นหมอลำอีก อ่ะน้องปินครับ ตอนนี้ นู่นพี่ภพ วันนี้ก็คงไม่นอนนะครับ เต้น เต้นยันเข้าวันเกิดนะครับวันนี้ โอ๊ย โอ๊ย
วันนี้วันนี้วันนี้พบได้ไปไหว้พระป่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปวัด
ไม่ได้ไปไหว้เลย แม่แหละมองแต่พาไปรักตั้งเดียวแม่อะ
นี่ก็ตัวป่วนจริงๆเลย มาดูลีลาจาก เจ้าของ วันเกิดปีนี้กันนะครับ ปีนี้น้องภพตรงกับวันจันทร์ ตรงกับวันที่เกิดพอดีนะครับ น้องปินทำหน้าลิงโชว์หน่อยครับ ลิง ลิง ลิ้นดันมา แม่สอนยังไง โอ้พี่ภพเหมือนเลย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> โอ้พี่ภพทำเหมือนมากค่ะ ไหนน้องปินยืนนะ
แม่ทำดิ
โหน้องปิน น้องปินทำเหมือนมากเลยค่ะ
แม่ทำ แม่ทำ
ดู
หรืออันเดียวกัน
โอเคครับ แล้วพบกันใหม่กับน้องภพน้องปิน ชา
แมว
อย่าลืมกด
กด subscribe กดกระดิ่งกด subscribe
แล้วก็
กดไลค์
กดติดตามแล้วก็กดไลค์ไปก่อนนะคะ
ไปแล้ว
ไปไหน
จะรอดไหมเนี่ย พามพาม อ้าวคานแล้วครับ